เอาบนนี้พ่อเลยบนนี้
เก็บไปไหมนาย
พ่อเอามามามาเอาคู่มาคู่มา
เก็บไปทำ
มาคู่มาคู่มา อืมอืมนี่คือแมงขนุนที่การมาได้ เครื่องคู่อย่างนี่ นี่ อันนี้อีนี่ นี่ เอาสบายดีพี่ๆน้องๆผู้ที่ติดตามทาง YouTube โอ้ยพี่ลึกแม่ขนุนมาใกล้แม่ขนุนวันนี้ก็เลยบันทึกคือพี่ๆน้องๆในเบิ้งกันนะเข้ามากันหลายหลายคนทั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเจอ
บ่ได้
อ่าหลานทั้งพี่เลี้ยแน่ครบหมดเลยนะมันขนุนหลายหลายแท้นะ
มาละบ่า ไปหาโลด
หลายแท้แล้วว่าเอ้าไปใกล้แม่ขนุนกันบาทนี้สุดคักเลยบาทนี้
โอ้ยลิ้นอยู่พูดเลยนะ
เชื่อกระต้าทำไม
เอาเอาเอา
แนวเลินกูร้ายอันนี้ก็
โอ้ยเอามานมาโครงละ
เฮ็ด
กระต้านะ
อ่า
เอ๊ะ
เถาะเลยเถาะเลยเออเยี่ยมเออเยี่ยม
เอาหน้าท่อตรงนี้นี่ เออ
ทำไมเอานี่
เออเยี่ยมเฮ้บเฮ้บเฮ้บโอ
เก็บก่อนนะพี่ละคู่
ย
ปีงก็ไม่ได้วันนี้ขนาดนี้
เดี๋ยวจะตีเออเอาเดี๋ยวนี้มันปอ้
โอ
เก็บดิอันนี้
เก็บมันบินเมื่อน่ะชู
อันนี้อันนี้มีลายเปลือนี่น่ะ
มีท่านลายไปเลยเนาะ
โก้ย
อ้าว
ไม่เอามาลายบนเบื้องเอา
เบ็ดเก็บเอามืดก็ได้ยังไป
อันนี้อันนี้มีได้ลายไปเลยนะนี่ได้
เออมีลายนี่นะ
นะมีได้ลายไปเลยนี่ครับว่ามันลายนะก้อนนี้อีบ่สัน
เออ วันนี้แหละอ๋อ
จับตัวไปป๊อดบาทนี้เราจะเก็บไว้บ่เนี่ย
ยังไม่ได้กู
มาก้าแม่ขนูนเด้อ โอ้
โอ้ยเนี่ยมัน
แม่เพิ่ง
อืมว่าไม่เพิ่งรูดวันนี้
ไปเมื่อแล้ววันนี้ หมดละคอละน้ำกันนิดหน่อยนึงเราไปเถอะ
มันไปเชอะ
อืม
แม่กระดูนเฮาละอันนี้นะ
นี่ไม่กระนูนเท่าไหร่นี่
ไว้ตัวใหญ่ขึ้นเต็มลูกไข่แม่นลิ้
ขั้นเฮาเว้าเฮาไม่เห็นแม่ขี้เนี่ยเอาเอาแป๊บเดียวนะ โอ้ย
เนี่ยสิบนาทีใช่ไหม
ได้บนหนึ่งนาที อืม
แม่บางก็เอามาให้กินเลยละแทน
เล็กเนาะ
ทำมันได้แต่ว่า
ตาย มันโอ้
เอ็เลยหามันมันโอ้โหติ
เก็บไหมเยี่ยมไฟลงพี่ดูเขาหน่อยหมอนะ
ยังลงพี่ได้ไหมนะ
นะเดี๋ยว
แม่นบ่ขี้มันลงมานี่นะ
อืมแม่ละที
เออนั่นแหละ
ดำๆ
มัน
ดำๆ
นี่มันขี้มันทั้งหมดเลย
เออพี่มันละนั่นนะ
อืม
จับนี่หำมาจับโคมไปแล้วเนาะ
อย่าหึงยังคือคู่ผมเฮา
อืมเอา เฮ็ดอืม
โอ้แล้วหำโคมปอ
เอาเอา
เฮ็ด
ชอบ
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ช่วงนี้ช่วงนี้
อิ๊วเฮ็ดเฮ็ด
เอ๊ะเรา
เอาหุ่นเฮ็ดหุ่น
พอเลยพอเลยเอามาชมนิดหน่อย
เฮ็ดหุ่นเฮ็ด บ่มันไม่พึ่งผู้ใดพูด
เออเดี๋ยวมัน
เก็บเนี่ยตาย
เนี่ยตามันตายแล้ว
นี่
มันขึ้นเออหนูเก็บไหม
นี่นี่ นี่
อ่าตุ๊
นี่มาคือมาคือมาคือ
หมาไม่กันนู้นแต่หูติดฟันติ
อ่าหยิบมา
โอ้ยละ
นี่อยู่หลุดหลุดมือเต็งเลย
มาในคู่
เอามีแต่ซอยเขาได้เฮ้ยมีแต่ซอยได้แต่ไม่ค่อยซอยเจ้านี้เจ้าไม่ได้เห็นภาพนี่หรอกนี่
เอาหมดเลยจี
มีแต่ซอยได้
ตาหาหมดเจอมัน
อืม เอาขึ้นมานี่
ยังชุมไฟยินเดียว
เฮ็ด เฮ็ด
จุ่มไผ่ลงนี่
หุ่นโบใส่ยากับแกเนาะตัวเนาะเฮ็ดลงอีกแล้วเฮ็ด ลงอีกแล้วลงอีกแล้ว
เล่าเลย
พูดแทน
เฮ็ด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 
ส่งคู่ได้
เนี่ยไหมครับ
เฮ็ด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 ลงไปเลย
เล่าได้ไหมหมอ
สั้นไหมครับ
นี่
เอาคู่มาชื่อ
นี่
มืดละ
มันไหม
เร็วแล้วคู่คู่มา
คู่เลย
มันไหมครับ
หาคู่มา
คู่
มันไหมครับ
คู่มาหาคู่มา คู่มา
ก็ขนม
อืมอืมนี่เฮ็ดอืมนี่
โต๊ะเลยอีบ้านี่
อืม
โอ้ยเลย
เฮ็ด
ไปเลย เนื้อไปเลยเฉย
เอาไปตามชุดมันเนาะวันนี้ก็พาแล้วมั้ง
<laughs> ไป
เอามาช่วย
เอาเฮ็ด
เอาเลย
หกที่สามบาทนี้จัดไปปู้เฮ็ด
โอ้ยปีนเลยยังก่อน
<laughs> เอาใส่ยามือแก้ใครไม่รูดก็ย่าทิมขี้ดินนี่เด้อ
เดี๋ยวใครอยู่นี่นะวะ
<laughs> เฮ็ด เฮ็ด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 ลงมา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 
ลงมา
พุ่งไปงั้นพุ่งไปงั้นพุ่งงั้นพุ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไปที่เมื่อไรลมพัด
เฮ็ด
ช้อนเอาไปไป
<laughs> ฮุบฮุบฮุบ
คู่คู่คู่ อ๋อหนูคู่
เอาคู่ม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 า
พ่อแม่ พออะไร
คู่มาคู่มาเฮ็ดอืมเฮ็ด
แต่เราอันนี้ย่ามีเก็บไปพุ่น
อืม
เอาสิบีได้ซอยเด้อ
อืม
คันเฮาซอยเชท่านผู้ชมสิเห็นภาพ
ปลาช้อนไหนล่ะ
เพื่อก็จะซอยจะว่าเอาไม้ขนุนมันโมน
ปลาปลาละบ่อยนะ
เรานี่เราแห้ง
มันลายละอันนี้นะมันน้อย เออ
ถ้ามันน้อยพอก็จะเก็บล่ะ
อืม
หลายเกินแล้วพอจะเก็บ
ปลา ปลาแมงไต่
ไอ้ตัวง่าย
งูตัวไม่แปลงนะ
ปึ๊บเซอร์เพื่อก็พอแล้วนี่
อืมแบบนี้ คือนี่เก็บเห็นโอ้โห
อืมเอาทุกคนอันนี้คือเมงขนุนเด้อนี่เด้ออันนี้เมงขนุนดำอยู่ตรงโกไม่ย่อเฮ็ด <laughs> สีเสลาเอา
อ๋ออินอิน
เด้อสีเสลาเด้อ
ไม่ไป
เอาเฮ็ดเต็มทุกคนเต็ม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 เฮ็ด
โอ้ยยับไปแปลง เฮ้ยเรา
เฮ็ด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 
ไปไม่ได้น้อยเดียว
เราเอาไปเราลงไป
มันมีลงมันมีลงมีลง
เนาะมันค้างทุ่ง
มันค้างอยู่นะนี่
มีลง
น่าลาย
ยาวไปไหนเอาเลยมันบินได้เหรอ
นี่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  นี่ยังลายอยู่นี่
เคาะเคาะ
แม่งรู้นะ
<laughs> เจียงตาฉลุอยู่เขาก็เสียงปีป๊อบ
เคาะเคาะใหญ่เคาะง้าเนี่ย
เรา
เฮ็ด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 
เฮ้ยเริ่มแม่งจะแม่งได้ช่วย
เฮ็ด เฮ็ดเอาดิ
ห้างนี่ลงเยอะ
<laughs> มันมีลงจำ
เอ๊ะอะไรวะ
โอ้ตัวนี้สีดำๆเนี่ยตัวนี้ได้นะ
งามเลย งามมาตัวนั้นเลย
นี่นี่
เริ่มฐานนี่คู่
เอามา
นี่
นั่น
เราเร็วทีไหมคนไปเลย
สีดำๆถือว่าบอ
เยอะบ่
เออที่เรา
มีเบอร์บอ
อืมกินได้กินได้เออ
มีเบอร์เนาะ กินได้เนาะใครไหมมันตัวตายตัวตายแล้วคืนนี้เนาะ
โอ้
เออถูกกินแล้วเนาะ
อืม
เออ <laughs> บอมันเขาต้องถามก่อนนะเพราะว่าต้นไม้บางชนิดมันเป็นพิษได้
เออ
เออเขาต้องเลอะ
ล่ะ
บ่แซ่บบ่นี่นะกินได้บ่
อืม
ได้
เออได้กินได้อยู่กินได้อยู่มันเป็นเพื่อ
หลอกการมันมันการมัน
อืม อืม
มันเป็นน้ำพันมันเนาะ
มันมันเป็นน้ำไม้ได้
แม่งกระดูกนี่น่ะตีนตีน
ไหม
เป็นน้ำไม้
ตีนมันตีนมันปักว่ะ
อืม
ไม่ขนุนเริ่มมันนี่เนาะ
นี่ขนุนเริ่ม
นี่คือแม่งแดงนะ
เอาไหมอืม
เอา
แม่งแดงยังไม่ได้ปักว่ะ
เรา
ไปมาละนี่
แม่งแม่งขนุนแดงนี่มันก็สิลักษณะหนึ่งนะแต่มันตัวน้อยกว่านี้
ลูกเราหามันแล้วเลิกเอา มันเปะแล้วกัน
อ่าติดเลยเนี่ยได้
เอาโยเฮ็ดได้ซะ
โอ้เลยแล้วมันเป็นเพราะ
โคเลยเป็นพอด
มันก็เก็บ
เลิกเอาเฮ็ด
ไปไปเล่าไปมามันหัวคิดอะไรกันเล่าเนาะ
เอา
เฮ็ดบ้านนี้เอาเฮ็ดเอาฮิวเอาพี่เดียวพอโทนคักแท้นี้โอ้
เรา
โอ้
ไม่มีแดงอยู่นะ
พอแล้วพอแล้ว พอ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 อย่าไปโหมันนะวินโหเลย อืม นี่ นี่ อืม
นี่ขนมครก
อืมไม่ขนมครบแล้ววันนี้
ลม
ไปเลย
แต่นายเชื่อกับนนอยู่
มาทางนี้บ่
ปาเก็บมาไปเลยนี่จู
กงนะ โอ
ไว้เกี่ยวโก้
ว้าแล้วป้านี่
้ทุบานนี้
ที่เอาไว้เด็ก
ที่ควายครับมั้ย
เต็มเลยบานนี้เฮ็ด
เกลียวกับพี่ควายเนาะ
คิด ว่าเราหมดอยู่นี่ครับบ่
โตมัน เออ
บ่เกลียวได้กับขี้ควายขี้ควายมันไม่ขี้ควายอันนั้นได้บ่
อันนี้ลงแล้ว
ทุบานนี้ นะ ทงเท่าเดียวก็ยังเพ่งมาหลายบานนี้โอ้ย
คิดโชว์แล้วนี่เอาลงมา
แม่งกลางแม่งเอาไป
อืม
เก็บมันไม่แป้ง
เมื่อก่อนเห็นมือชงเห็นน้ำเห็นครบ
พ่อพ่อกินน้ำมองไทย
อืม
กิน
เอ้า
กินชมน่ะแซ่บได้อันนั้นน่ะมึงใครมันไม่ได้ชม
มันจะชุกแล้วนี่
อืมบางทีก็กับกงกับกัก
อืม
ร่ามก็พอดีกว่า
ด้วยนะ
อืม
ไม่ได้แต่แกเชิญยายหนักมันปะ
อืม
แกเชื่อก่อนไม่ได้เลย ทางก็เยอะเยอะกับตัวแล้วเก็บเอา
อืมเบิ่งก่อน พี่ลึกเลยเอานี่เอา
ไปเรื่องไปแล้วไหวกันแล้ว
มาฮอดกกมาส้มติ้วบาดนี้
ตัวนี้ก่อน
โอ
นี่เล่าหน่อยตัวนี้
้ เฮ็ดบาดนี้ เอา
เอ้ามาจะ
กกมาส้มติ้วก็พอแล้วบาดนี้เฮ็ดเอาข้าว อิ้ว อือเอามา
อู้นี่วันนี้พู
นี่นี่
ไอ้เมื่อละ
นี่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  ไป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 
เอามันหลายจุ๊บ
ไปไปนี่ อยู่ในกอมตีแค่นี้มันมันส้มๆเนาะเอา
มันเทปอยู่มันตีเห็นเนาะ
เชื่อเอา
อืม
ผมทำตี
แซ่บแล้วก็ไม่ตี
อืม
อย่าเด้อหำอย่างเลยที่ยังดูนี่นะ
เอาไหมที่
อืม
แค่อย่างเจ้าเนาะ อืมมุน
จับได้คือกัน
เหมือน
มีได้
หากกันดีเลื่อนมืออยู่แล้ว ดงนี่จะคำว่าไหลเป็นเทือต้นเนาะไม่ขนุนนี่เนาะ
โอ้ย
อืมป๊าด
ไป
เขาปีแล้วแต่เห็นลาย
อืมพิลึกพิลึกปีนี้ เอาพร้อมสเล่าบ่นี่เฮ็ด เอาเฮ็ด
ช้อนได้ไหม
ชอบนะไหม
เอ๊ะเอ๊ะ อืมเฮ็ดปลาวิธีเอาเพราะนั้นคือโยนไปโยนมาฮะนะ
นำโฮมไว้ละ
อืมโอ้ยไล่ตาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออมาดิ
มาพ่อบ่นี้เอาบ่นี้พ่อเลยบ่นี้
เก็บไปไหมนาย
พ่อเอามามามาเอาคู่มาคู่มา
เก็บไปทำ
มาคู่มาคู่มา
เลือกกันที่หมอนะ
อืม อืม
เก็บไปสุดท้ายได้นี่
ขัดมันแน่ขัดให้เราเนาะ
มึง
อ๋อหยิบมา
เอา
หลังเลยมั้งเนาะ
ดูตัว
เอาพอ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 
พอหน่อย
ขนุนตัวหน่อย
เอาจู้ยังไพ่ตุ๊บป๊อกป๊อกเนาะ
อืม
มันจากรถนะแม่น้ำไปไหมเนี่ย
อืม
หยิบมาเลย
เนี่ยมันไปก็ขึ้นไปเด้อมีเป็นเพ้อมีเป็นเพ้อมีเป็นเพ้อขึ้นไปเนี่ยเพื่อมันเอาลูกเอาเตา
นี่ตัวนี้นะนี่นี่
เขาเอาแต่สิ่งที่เขา อันโตที่เขาเอา
บอกดูนี่
เลิกก็ขึ้นไป
เนี่ย
อืมเพราะว่าห้องห้องมันมีหลายดิ
อ๋อเหยียบหมุนมาเลย
อ่าตัว
แล้วจะได้อีละหยิบมัน
อืมนี่เจ็บมันหลายเด้อนะดูมันนี่เต็มหมดเลยนี่ นี่
ห้ามตีนะ
อันนี้นี่โทยุคดีนี่เขาไม่เอาเลย เพราะว่าเขาขี้ค้านเก็บนะ <laughs> ก็เลยก็เลยปล่อยให้มันไปเอาเอาที่อยู่แยงพอ อืม พอเบอร์มะขามเนี่ยมันกินนี่มันกินตัวอ่อนมันนี่มันแก้มันจะไม่กินนี่เห็นไหมนี่ นี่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  นี่ นี่ เพียบ ไปเอา พูนไม่ขนุนมึงป้า
พอเดินแล้วมันก็ล้มลงก็แล้วเลย
เออ
บ่มีแล้วมันสิกินโคมันก็นุ่ม
นี่คือแมงขนุนที่การมาได้ เครื่องคู่อย่างนี่ นี่ อันนี้อี
บิดไปหมดแล้วแม่
นี่ นี่
เปิดไฟ
นี่
เบิ่งมะขามกันเยอะกันเยอะ
อืม
แต่ที่มันตัวงอดำ
นี่ พอ
แม่ดำๆแล้วเขียวๆนี่
ต้นไม้ที่มันอยู่เนี่ยคือต้นไม้อ่ะต้นไม้ทม ต้นไม้มะย่อแล้วก็ต้นไม้ขามในสามต้นนี้ ต้นไม้ที่อ่าแม่ขนุนที่กินแซ่บก็มูนี่คือต้นมะขาม แล้วจะออกรสชาติส้มๆนิดนึงนะ ค่ะต้นไม้อ่ะนะทมนี่ อ่าแม่ขนุนจะฝาดฝาด <laughs> กะนั่นเลิกก็กินได้นะ ดอกกระจีโอ้เลยเนาะ โธ่ ปู้ตุ่มเด้เนาะดอกกระเจียวนี่ ฮะกำลังเริ่มอ้อ นี่ อ่าโธ่
กินข้าวก็ยังกินไม่ได้
หอมดิ
มันไม่เป็นอย่างเที่ยวเที่ยวนี้
หน้าเราก็จิ๋วปะ
เฮ็ดเลย
อยู่ที่ดอก
อืม
แย่งกิน
นี่ ปงบาดนี้เจ้า
ตอนมา
ชิเลอร์พระธาตุป้าโท
ว่า
นี่เด้อ มาเด้อเด้อเด้อ
ตอนมาแบบนี้วะ
เฮ็ด
อยากเข้มเลย
อื อป้าโท สุดยอดเลย
โอ้เก็บแล้วเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอาเสื้อข้างนอกบัดนี้
พอพอพอ
อืม
ร่นได้ไหม
ลองลองกล้นเสื้อเสื้อข้างนอกนิดนึงข้างบนหอมโอ้โห อืม นี่
มีอยู่ตามไม่เลย
นี่ หอมแล้วบัดนี้
เดี๋ยวนี้
มีเขาเลยเราพยายามผมพอมี
เด้อมาเด้อมากินเนี่ยอันน่ะโคแมงขนุน
กินนี่กันล่ะ
เข้มกว่านั้นหรอ
จุ่มกันนอนเถอะ
อืมอืม อืม
มึงบอก
เนี่ย เอามือยุบเลยนะ แม่งแซ่บอืม
คิดไอ้ไม่เกมนะพี่
เพิ่นผู้เก็บนี่ยีนอนก้อนเมยว่าฉัน มีชน มีชนช้ำเฮาช้ำ
ขาลอยเต็ง
<laughs> อืม อืม อืม
อันนี้ผัดกินอันนี้
แม่กระนูนเนี่ยคือหลายเลยยังยังที่เห็นนะหลายแท้แล้ววะ แล้วก็การพอกินแล้วเขาก็มา กะกายพอกินอีมื้อเช้ากินแล้วโคกินก็ยังบ่พอกินอีก ค่ำคืนนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยกินแม่ขนุนเทินเมิดก้อนซาบนี่ แล้วก็จังมื้อนอนบัดนี้ค่ำคืนนี้ไปก่อนคอมมกคอบเจอที่ตาม ไปก่อนบ๊ายบาย